สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในช่อง อาร์ ที เค อีกแล้วนะครับ อยู่กับผมไดเองนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมากินทาโร่เป็นรสใหม่ ผมเพิ่งเคยกินนะครับ ไปไปเจอในเซเว่นมาไปเตรียมของกันนะครับ ครับอันนี้อันนี้ก็คือทาโร่ของเรา มีทั้งหมดมีห้า มีทั้งหมดห้าซองนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมซองแรกกันนะครับ นะเดี๋ยวเราจะประเดิมซองนี้ก่อนเลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองชิมกันเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรสชาติยังไง เพราะว่าผมเพิ่งเคยกินเหมือนกัน โอเค เปิดเลย มันคล้ายๆเบนโตะครับ คือ คล้ายๆเบนโตะครับ เดี๋ยวแต่ไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไงนะ ติดมากันอย่างนี้เลยนะครับ เบนโตะ เบนโตะในคาบทาโร่ เหมือนกันเป๊ะ ซองต่อไปนะครับ นี่คือซองต่อไปของเรา ลดโซเดียมด้วยนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปลาอารัสก้านะครับ มาจาก阿拉สก้าเลยนะ <laughs> นั่นแหละครับ มาจาก阿拉สก้านะครับ ทาโร่ซองนี้ ลองชิมเลย อืม นี่ครับ โอ้ย อธิบายไม่ถูกครับ มัน มันเหมือน ทาโร่อะไรไม่รู้ครับ เป็นไอ้รสไม่รู้จริงๆ อธิบายไม่ถูกครับ มัน มันเหมือนปลา ไอ้อะ เหมือนรสดั้งเดิมอะครับ เป็น เป็นรสอะไรอะ รส อืม เออ ขึ้นไม่ออกครับ ต้องลองไปชิมครับ มันอธิบายไม่ถูกครับ มันไม่มีรสชาตินะครับ มันคือ มันก็รสชาติทาโร่อะครับ เพื่อน เออ นั่นแหละครับ ลองไปชิมกันได้ ตอนต่อไปนะครับ นี่คือซองของเรา รสคาโบนาร่าครับ นี่ก็เป็นรสคาโบนาร่าของเรานะครับ ลอง ลองชิมเลยนะครับ เปิดเลย อืม หอมดีนะครับ อันนี้ อืม เหมือน เกาหลี ชิมกัน นี่ครับ อืม มีรสชีส แล้วก็เพิ่มความเผ็ดมานิดนึง แล้วก็กลิ่นของฮาโร่ อืม นั่นแหละ เนี่ย มัน มันคล้ายๆมาม่าเกาหลี เออ อร่อยดีครับ ต่อไปเลยครับ ซองต่อไป อะไรวะ เฮ้ย กูซื้อซองมาผิดเลย ซองเดียวกันเลยอ่ะ อ๋อ อันนี้มันเผ็ดมากนะครับ อันนี้มันเผ็ดน้อย เออ เหมือนกัน ซองเหมือนกัน แต่เป็นสีส้มนะครับ อันนี้เผ็ดมากจะเป็นสีแดง โอเค ลองชิมดู เพราะว่าเผ็ดน้อย แต่ผมว่ามันไม่ค่อยเผ็ดนะ กินเหมือนกันเลย อร่อย เหมือนกัน เคย เพื่อนๆเคยกินเบนโตะมันจะมีรสสีแดง แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีส้ม เนี่ยคล้ายคล้ายตัวสีส้มคล้ายตัวนี้เลย คล้ายกันเลย แต่มันเป็นเส้นเล็กเฉยๆอืมคล้ายกันคล้ายกัน เพื่อนลองไปกินชิมดูนะครับ ลองต่อไป นี่ครับ ทาโร่สีขาว ลดโซเดียม สามสิบเปอร์เซ็นต์ โปรตีน หก กรัม อะไรไม่รู้ เออ นั่นแหละ รสชาติ original นะครับ โอเค ลองเลย ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ น่าไม่มีรสชาติมั้ง ทาโร่นะ อืม ไม่มีรสชาติ ธรรมดาไม่มีรสชาติเลย สำหรับคน คนที่ไม่ชอบกินเผ็ด เด็กกินได้อะอันเนี้ยอร่อย อืม ลดไขมันด้วย ไขมันต่ำ โอเคครับ ก็ ห้ารสเนี่ย เพื่อนๆ เพื่อนๆผมไม่รู้ว่าเพื่อนๆชอบอันไหนนะ ที่ที่เพื่อนๆกินมา แต่ที่ผมให้นะ เนี่ยของตัวเนี้ยอร่อยดี อันเนี้ย ผมให้อันนี้สิบ อันนี้ เอาไปเลย เก้าจุดห้า อร่อยครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากลองไปกิน ก็ลองไปซื้อที่เซเว่นได้นะครับ มันมีอยู่ มันน่าจะมีอยู่นะ ทุกเซเว่นแหละ อันนี้ผมก็ไปเจอที่เซเว่นมา แล้วทีนี้ผมก็เออ คิด คิดอะไรไม่ออกไง ก็อยากมากิน อยากลองกินดูไง อืม ก็เนี่ยแหละครับ ก็มาลองกิน จริงๆมันมีหลายรสนะ มันมีหลายรสมากเลย <laughs> เออ นั่นแหละครับ ก็วันนี้ก็เอามา ลองชิมให้เพื่อนๆดู ห้ารสนะครับ มีรสอันนี้ อันนี้ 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 นี่ นี่ เออ นั่นแหละครับ ก็โอเคครับ วันนี้เราก็มีแค่นี้ครับ เพื่อนๆครับ ผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็เพื่อนๆก็อย่าลืมแล้วกัน ผมก็ จะมาทำคลิปเรื่อยๆแหละ นานๆทีก็จะมาลงสักคลิปหนึ่งเพื่อความบันเทิง ถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ชอบก็เปลี่ยนช่องไปที่อื่นได้ ผมก็ไม่ได้ว่า ผมก็แค่อัดมาเล่นๆ อัดทำให้เพื่อนๆดูเพื่อความเฮฮานะครับ ก็โอเคนะ ฝากเพื่อนๆนะครับ จุ๊บๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า